อ่าโยโย่สวัสดีครับกลับมาพบกับ ad aof อีกเช่นเคยนะครับอยู่กับเกม Cat Fantasy กันต่อคุณผู้ชมเนี่ยผมติดหนักมากเลยนะครับนี่ก็รอไปเวลแปดสิบหกแล้ว และคอนเทนต์ในคลิปนี้มันจะเป็นอะไรไปไม่ได้เลย นั่นก็คือการสุ่มกาชาน้องฝนนี่พี่รุ่นนำโชคนะครับน้องเป็นแมวดำเหรอใช่ไหมน่ารักมากนะครับซึ่งเป็นตัวแสงตัวแรก ในตู้กาชากันแล้วกันนะครับเพราะว่าตัวแสงเนี่ยมันจะมี Echo แสงให้แลกได้ในร้านค้าอยู่ด้วยบอกเลยว่า skill น้องนี่คือโคตรโหดโคตรอลังการเลยนะครับแล้วก็ค่าตัวน้องเนี่ยจะแพงกว่าตู้ธรรมดาถึงสองเท่านะครับเห็นไหม สองพัน เม็ดแดงเลยนะครับเป็นสิบโลนะครับซึ่งตัวอื่นเนี่ยจะเป็นแค่ หนึ่งพัน เท่านั้นนะครับแล้วก็จะมีตัว Mileage การันตีให้ด้วยนะครับแต่ตัวแสงไม่มีอะไรเลย <laughs> อาจจะเดือดอยู่ประมาณนึงแต่ว่า skill ที่ได้รับมาคุ้มค่าแน่นอนตั้งแต่ศูนย์ดาวเลยคุณผู้ชมนะครับอ่ะเดี๋ยวก่อนจะเปิดการพาไปดู skill น้องนิดนึงนะครับนี่นะเข้าธีมชุดสงกรานต์ไหมนี่นะครับแล้วดูชุดดิแบบว่าแวววับอะเหมือนแบบใส่แถวบ้านเราอะเออพร้อมเล่นสงกรานต์เลยรับเมษายนด้วยนะครับมาน้องฝนนะครับ เอส เอส อาร์ พิรุณนำโชคนะครับเป็นตัวธาตุแสงสาย buffer นะครับคือผมเรียกว่า buffer ปลอมนะคือ skill มัน buff ก็จริงแต่คือมี damage ที่โหดมากได้ยังไงก็ไม่รู้นะครับอ่ะไปดู skill กันนะครับ skill แรกคือเมฆสายฟ้าคำรามเป็น damage ตีเป้าเดี่ยวนะครับติด debuff แก่ศัตรูด้วยอ่ะเป็นสาย buff ใช่ไหมมี debuff ครบเครื่องไปอีกนะครับซึ่ง damage เนี่ยจะเพิ่มขึ้นตามดาวการ์ดนะครับ หนึ่งร้อยแปดเปอร์เซ็นต์ starter ที่ หนึ่ง ดาวนะครับและจะทำการติดชำระล้างแก่เป้าหมายอันนี้เป็น debuff และเมื่อฝ่ายเรานะครับบนสนามเนี่ยมีเอฟเฟกต์ของม่านฝนนิรันดร์อยู่ซึ่งม่านฝนเนี่ยเป็น skill passive trigger มาจากตัวนี้นั่นเองเดี๋ยวพาไปดูกันมาขยายความตัว debuff ชำระล้างก่อนละกันนะครับน้องฝนยิงใครคนนั้นติดชำระล้างนะครับเอฟเฟกต์นี้นะครับเป็น debuff ที่จะทำให้ turn ของ debuff บนหัวตัวละครนั้นนะครับไม่ถูกนับใน turn นั้นหนึ่ง turn นั่นเองสมมติว่ามีหักดาบอยู่ก็แล้วกันนะครับเป็นแปะหัวอยู่หนึ่งใช่ไหมปกติเดี๋ยวหนึ่ง turn มันก็จะหายไปนะครับแต่ถ้าเกิดโดนชำระล้างเข้าไปเนี่ยนะครับมันจะคาต่อเนื่องอีกหนึ่ง turn ง่ายๆก็คือเหมือนเพิ่มเวลา debuff ให้มันนานขึ้นอีกหนึ่ง turn นั่นแหละนะครับเพราะว่า turn เนี้ยที่ศัตรูติดชำระล้างเป็น debuff เนี่ยจะไม่ถูกนับนะครับยกเว้นการจำกัด action นะครับอย่างเช่นห้ามใช้การ์ด buff ห้ามใช้การ์ด sup ห้ามใช้การ์ดตีห้ามอะไรเงี้ยนะครับอันเนี้ยคือไม่นับแต่อื่นๆใดๆที่เป็นสีแดงบนหัวศัตรูนะครับจะถูกยื้อต่ออีกหนึ่ง turn นั่นเองนะครับบอกเลยว่าดีทุกคนนะครับสาย debuff spam หัวนี่ถูกใจสิ่งนี้แน่นอนนะครับโดโรธียิ้มหวานเลยนะครับโอ้โห stack คำสาปแบบว่าอยู่คงกระพันยาวนานเบิ่มๆเลยนะครับยังไม่พอคุณผู้ชมนะครับและตอนที่น้องฝนยิง skill นี้ skill หนึ่งเนี่ยครับใส่ศัตรูแล้วติดชำระล้างเนี่ยถ้าตอนนั้นนะครับฝ่ายเรามี buff ของม่านฝนนิรันดร์ซึ่ง skill เนี้ยเป็น skill ที่มาจาก passive เดี๋ยวพาไปดูกันนะครับ damage ที่น้องฝนทำรวมถึงเอฟเฟกต์สถานะนะครับที่ติดอยู่บนศัตรูนะครับจะถูก spread หรือว่าส่งผลต่อไปยังศัตรูทุกตัว คือ skill หนึ่งก็โคตรเวอร์แล้ว <laughs> สมกับเป็นตัวแสงนะครับ ยิงไปนะครับปุ๊บอ่ะอันดับแรกคือศัตรูเนี่ยจะถูกคง freeze debuff ไว้หนึ่ง turn นะครับไม่หายไปใน turn นั้นนะครับบวกอีกหนึ่งเข้าไปนะครับและ damage จะกระจายนะครับรวมถึง debuff ที่เรายิงเข้าไปในตัวนั้นๆเนี่ยนะครับจะถูกส่งต่อให้ศัตรูทุกตัวก็คือแดงกันทั่วหน้าเลย อลังการปะนี่ skill แรกนะครับ และถ้าเกิดเป็น สอง ดาวขึ้นไปนะครับตัวของ debuff ที่ถูก freeze ไว้เนี่ยนะครับจะถูกยื้อไปถึง สอง turn เลยครับผม <laughs> ก็คือสมมติว่ามันหนึ่งเนี่ยมันก็จะอยู่ หนึ่ง อย่างนั้นนะอีก สอง turn นะครับแล้ว turn ที่สามเนี่ยไอ้หนึ่งเนี่ยถึงจะหายไป และคุณผู้ชมคิดว่าระหว่างทางเนี่ยจะไม่โดนน้องฝนยิงสแปมเข้ามาอีกเหรอคือเหมือน debuff ตลอดกาลนะ <laughs> อลังการโคตรนะครับอ่ะที่ สาม ดาวก็จะมี damage ที่เพิ่มขึ้นเฉยๆ นั่นเองนะครับอ่ะและนี่คือผลของ skill หนึ่งนะครับอธิบายเอฟเฟกต์อย่างกับ ulti อ่ะคืออลังการมาก skill สองนะครับไอคอนเนี่ยเป็นสาย heal แน่นอนนะครับแล้วก็ชัวร์เลยนะครับว่ามีฟื้นฟูเลือดแก่ หนึ่ง คนนะครับที่เปอร์เซ็นต์เลือดต่ำสุดนะครับอ่ะแล้วก็ heal แรงตาม Attack นะครับค่าโจมตีนะครับฉะนั้นเนี่ยการวิวค่าโจมตีน้องฝนก็จะตีแรงขึ้นจาก skill หนึ่งและ heal แรงขึ้นจาก skill สองด้วยนะครับและ heal ธรรมดายังไม่พอนะครับยังติดเอฟเฟกต์ฟื้นฟูต่อเนื่องและชุ่มชื่นรื่นรม ของแถมเยอะโคตรๆเลยนะครับ heal ธรรมดาไม่เป็นจริงๆครับน้องฝนธาตุแสงของเรามาดูฟื้นฟูต่อเนื่องก่อนกันละกันนะครับอันนี้ก็คือเมื่อจบ turn นะครับจะมีการฟื้นฟูหรือว่า heal เลือดขึ้นมาให้อีกจำนวนหนึ่งด้วยนะครับก็คือ skill ฝนกระหน่ำฉับพลันเนี่ยมาถึง heal และหนึ่งปุ้งนะครับแล้วตอนจบ turn จะเด้งอีกหนึ่งปุ้งนั่นเองนะครับซึ่งไอ้เจ้า heal ทั้งสองเด้งเนี่ยไม่ว่าจะทันทีหรือว่าจบ turn เนี่ยนะครับมันจะคิดตามค่า Attack ทั้งคู่เลยนะครับนี่ฮะปริมาณการ heal เนี่ยขึ้นตาม Attack นั่นเองนะครับและชุ่มชื่นรื่นรมนะครับจะทำให้เอฟเฟกต์ buff นะครับในตอนนี้ของตัวละครนั้นๆ ไม่ถูกนับ turn อีกแล้วนะครับก็คือ skill หนึ่งเนี่ยทำให้ debuff ฝั่งเขาไม่ถูกนับ turn skill สองนอกจากจะ heal แล้วนะครับยังทำให้ buff บนหัวของเพื่อนคนนั้นน่ะที่เรา heal เข้าไปเนี่ย buff มันไม่ไหลด้วย คือสมมติมี buff ดาบอยู่นะครับก็คือแช่อยู่งั้นน่ะนะครับไปอีกสอง turn นะ <laughs> โหดปะอันนี้การ์ดหนึ่งดาวนะครับยังไม่พอนะครับถ้าเกิดมีม่านฝนนิรันดร์เหมือนเดิมเลยนะครับก็คือมี passive ติดอยู่เอฟเฟกสถานะ buff บนหัวนะครับจะถูกส่งต่อให้แก่ฝ่ายเราทุกคน คือมันจะเป็นการ์ดตรงกันข้ามกัน คืออันเนี้ยเป็นการ์ดตีศัตรูติด debuff ใช่ไหมครับ ทั้งกระจาย debuff เอยนะฮะแล้วก็ freeze debuff ให้ turn เนี่ยมันไม่ไหล ตัวของ heal ก็เหมือนกันครับ heal ก็คือมีเพิ่มเลือด แล้วก็ยังมีการ freeze turn ของ buff เนี่ยให้ยังคงอยู่บนหัวเพื่อนคนนั้น และกระจาย buff ของเพื่อนคนนั้นให้เพื่อนทุกคนเหมือนกันเป๊ะโหดมากๆนะครับอ่ะที่ สอง ดาวกับ สาม ดาวก็ไม่มีอะไรครับ turn ไม่ได้เพิ่มแค่ว่า heal แรงขึ้นเท่านั้นเองนะครับซึ่ง heal แรงขึ้นนี่คือ heal ใหญ่นะเออ heal ตัวของทันทีนะครับจะไม่เกี่ยวกับตัวของ heal ที่เป็นตอนจบ turn ในส่วนของฟื้นฟูต่อเนื่องนั่นเองนะครับอ่ะฉะนั้นเนี่ยยิ่งดาวเยอะยิ่ง heal ทันทีเนี่ยแรงขึ้นนั่นเองนะครับและสุดท้าย ultimate นะครับพิรุณเจาะทะลวง สร้าง damage รุนแรงนะครับ หนึ่งร้ ร้อยเจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของค่า Attack นะครับและบวกกับปริมาณฟื้นฟูสะสมอ่าอันนี้คืออะไรเดี๋ยวไปว่ากันนะครับมาดูตัวของ damage รุนแรงก่อนนะครับว่ามันคิดยังไง damage รุนแรงนี้นะครับจะเป็นการคำนวณจากเลือดปัจจุบันของตัวละครนั้นๆนะครับเป็นเปอร์เซ็นต์นั่นเองอย่างเช่นถ้าผมมีเลือดอยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย damage จะเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตามเลือดที่เรามีนั่นเองนะครับแต่ maximum เนี่ยไม่เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดน้องฝนมาถึงนะครับยังไม่ตายเลยฮิวยับยับเลยนะครับแล้วเลือดแบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะถูกคำนวณแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ maximum limit ตรงนี้เท่านั้นซึ่งมันก็โคตรแรงแล้วผมโดนปุ้มเดียวตายหมดทีมเลย <laughs> อลังการมากเวอร์จัดเลยนะครับเจอมาใน อาร์ ที เอ นะและยังไม่จบนะครับยังบวกกับปริมาณฟื้นฟูสะสมของม่านฝนนิรันดร์ด้วยก็คือม่านฝนนิรันดร์เนี่ยจะมีการฮิวสะสมให้นะครับก็คือปริมาณการฮิวของน้องเนี่ยที่ทำได้จะถูกสะสมเอาไว้นะครับแล้วนำไปแปลงคำนวณเป็น damage ulti อีกฉะนั้นเนี่ยนอกจากการที่น้องยิ่งฮิวแล้วเนี่ยนะครับ ulti จะยิ่งแรงขึ้นตามการที่น้องฮิวสะสมเอาไว้ด้วยนะครับแต่พอ ulti ปุ๊บปุ้มระเบิด damage ครั้งใหญ่นะครับรุนแรง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ รวมกับปริมาณ stack ฟื้นฟูสะสมเอาไว้นะครับสุดท้ายมันจะทำการลบล้างปริมาณที่ stack คิดเอาไว้นั่นเองนะครับก็คือไป reset ใหม่ไม่งั้นเนี่ยมันจะแรงเกินไปนะครับพร้อมทั้งใช้งานม่านฝนอีกสาม turn ก็คือย้อนกลับไป trigger ม่านฝนนิรันดร์อีกรอบหนึ่งด้วยนะครับมาดู passive ม่านฝนนิรันดร์เนี่ยมาถึงปุ๊บเริ่มต่อสู้ปั๊บทำงานทันทีนะครับเป็นเวลาสาม turn นั่นเองซึ่งไอ้เจ้าม่านฝนนี้เอฟเฟกก็คือจะทำให้การชนะทางของ pathos หรือว่าสีต่างๆเนี่ยนะครับเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและอย่าลืมว่าน้องฝนเป็นธาตุแสงนะครับรวมถึงธาตุมืดด้วยนะครับที่จะมีการชนะสามธาตุหลักทุกสีแดงน้ำเงินเขียวนั่นเองนะครับน้องฝนก็จะได้เอฟเฟกต์การตีแรงตรงนี้ไปโดยปริยายถ้าศัตรูมันไม่ได้เป็นแสงหรือมืดนะนะครับแล้วก็ไอการชนะสามสีก็เหมือนเดิมดังนั้นเนี่ยอย่างเช่นตัวอย่างของการเอาโดโรธีแดงเนี่ยไปตีตัวของ ชิโร่เขียวอัญญาเขียวทริสเขียวที่เป็นตัว meta ตอนเริ่มเกมเนี่ยก็จะยิ่งแรงเข้าไปอีกนะครับอันนี้เป็น buff กลางให้เลยสาม turn ตั้งแต่เริ่มคือผมว่าตายห่าหมดแล้วสาม turn มันโหดมากเลยครับยาวนานจะจัดเลยนะครับอย่าลืมว่าตัว ulti เนี่ยมัน reset นะครับให้มันกลางได้เรื่อยๆอีกสาม turn อีกนะครับรวมถึงการสะสมนะครับ healing สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ฝนทำได้นั่นเองก็คือเอาไปนับรวมเป็น ulti damage ที่เมื่อกี้ผมพูดเอาไว้นั่นเองแล้วก็ถ้าเกิดเล่นเกมยื้ออ่ะผ่านไปสาม turn นะครับม่านฝนมันหายไปแล้วนะครับตัว heal stack ที่เก็บไว้เนี่ยยังคงอยู่นะครับจนกว่าจะ ulti เท่านั้นนะครับ ulti ปุ๊บเนี่ยมันจะเอา healing stack ที่ทำได้แปลงไปเป็น damage นะครับแล้วล้างออกทันทีแล้วมันจะกลับมาวน loop กลางม่านฝนนิรันดร์ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับนอกจากม่านฝนที่เป็นการเพิ่ม damage ชนะทางของ Pathos ตามสีแล้วเนี่ยนะครับยังมีการ buff critical damage ให้กับเพื่อนอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย คือผมถามจริงอะไรไม่ดีบ้างอะคือการ์ดมันเวอร์มากครับอลังการสุดๆจัดๆนะครับจนผมไม่รู้จะหาคำอะไรมาเปรียบนะครับอย่าเรียกว่าเป็นตัว buffer เลยเรียกเป็นตัวทุกอย่างให้เธอแล้ว คือมันแรงมากจริงผมยังตกใจเลยผมโดนมานะครับถึงก็ต้องมาเปิดเลยนะคุณผู้ชมนะครับอ่ะแล้วก็ยังมีส่วนของเพิ่มดาวด้วยนะครับยังไม่จบที่หนึ่งดาวหรือว่าซ้ำหนึ่งตัวนะครับมาถึงปุ๊บเริ่มต่อสู้น้องได้ ulti มาเลยสองเม็ดชิวๆง่ายๆเลยนะครับแล้วก็ม่านฝนนิรันดร์นอกจากของเดิมเนี่ยจะมีเพิ่ม damage การชนะทางสี่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับยังเพิ่มเอฟเฟกต์การได้รับการฟื้นฟูเพิ่มขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยน้องก็จะ heal เพื่อนแรงขึ้นนะครับเพราะว่าเพื่อนมันรับแรงขึ้นใช่ไหมแล้วแปลว่าน้องก็จะเก็บ stack ฟื้นฟูได้มากขึ้นด้วยเพราะน้อง heal แรงขึ้นจากการที่เพื่อนๆเนี่ยรับ heal แรงขึ้นทั้งทีมนั่นเองหนึ่งดาวก็คือโคตรแจ่มแล้วนะครับใครที่หาได้ก็น่าโดนมากๆเลยนะครับคือต่อไปเนี่ยมันเป็นสี่ดาวกับหกดาวซึ่งผมว่าอันเนี้ยแอบยากไปหน่อยนะครับกว่าจะได้มาผมก็ไม่รู้จะเปิดได้แค่ไหนในวันนี้สี่ดาวเนี่ยถ้าเพื่อนนะครับมีเอฟเฟกต์ฟื้นฟูต่อเนื่องก็คือตัวของการ์ด heal ของน้องนั่นเองนะครับที่จะมี heal ใหญ่หนึ่งทีใช่ไหมแล้วก็มี heal ตอนจบ turn หนึ่งทีถ้าน้องฝนเป็นสี่ดาวไอ้เจ้า heal เนี้ยจะไม่รอเกิดตอนจบ turn แล้วนะครับมันจะ heal trigger ทันทีนะครับก็เหมือนกับมี heal ใหญ่และ heal เล็กเกิดขึ้นพร้อมกันนั่นเองนะครับแต่ว่าได้แค่หนึ่งครั้งต่อ turn เท่านั้นนะครับและการ trigger ทันทีแบบนี้นะครับน้องฝนจะไม่ถูกนับสะสมเป็นปริมาณการฟื้นฟูให้แล้วนั่นเองอันนี้ก็ถือว่าเป็นการยื้อชีวิตเพื่อนทันใจแล้วกันนะครับเพราะว่า heal เนี่ยมันเกิดขึ้นเลยนะครับแต่แค่ว่าน้องฝนเนี่ยจะไม่ได้ถูกนับเอาไปเป็น stack healing ที่ทำได้เพื่อแปลงไปเป็น damage ของ ulti นั่นเองนะครับก็ถือว่า save เพื่อนแล้วกันนะครับไม่เน้นยิงแรงอ่ะอันนี้คือสี่ดาวนะครับนอกจากนั้นเนี่ยยังมีการเพิ่ม damage ของการชนะทางจาก buff ม่านฝนนิรันดร์นะครับของเดิมยี่สิบนะครับของใหม่คือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สองเท่าเลยนี่แหละน้องฝนก็ยิงแรงขึ้นแบบท่วมท้นจอเลยถ้าไม่ได้ยิงแสงมืดนะนะครับบอกเลยว่าเดือดอีกแล้วนะครับสองเท่าเลยนะจากเดิมชนะยี่สิบเป็นสี่สิบสุดท้ายนะครับหกดาวอันนี้คือสุดแล้วนะครับหลังจากใช้พิรุณเจาะทะลวงคือ ulti นั่นเองนะครับเก็บรักษาปริมาณฟื้นฟูสะสมนะครับจากม่านฝนจำนวน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเดิมนะครับมันจะถูกล้างทิ้งหมดเลยของใหม่คือเก็บต่ออีกสามสิบเอาไว้ chain ulti รอบต่อไปยังคงแรงขึ้นไม่ต้องมานั่งวน loop heal แล้วยังมีการเก็บไว้อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับและยังสุ่มได้รับพลังงาน ultimate หนึ่งถึงสาม แต้มไอ้เจ้าหกดาวเนี่ยคือเน้นวน loop ulti แล้วอะคือไม่รู้ว่าจะมีใครทน damage น้องฝนได้ขนาดนั้นนะคือผมว่าเม็ดเดียวเป้งเดียวก็คว่ำแล้วอะนะครับแล้วคือวน loop มาอีกอะแล้วไม่ต้องไปนั่งเก็บ stack healing ใหม่เพื่อให้มันแรงขึ้นแล้วเพราะว่าตัวนี้มันมีการช่วยเก็บมา สามสิบเปอร์เซ็นต์แถมวน loop ulti ยังไวขึ้นเพราะว่ามีการสุ่มเม็ด ulti มาให้อีกนะครับโอ้ my god คือไม่รู้ว่าจะเวอร์แค่ไหนเนี่ยส่วนตัวผมว่าควรจะมีสักตัวนะครับเอาไว้เล่นเป็นธาตุแสงเพราะว่ามันค่อนข้างจะ flexible ด้วยนะครับแล้วโหดด้วยหนึ่งตัวแค่ดาวธรรมดาก็โหดมากแล้วนะครับหรือใครที่มีงบนะครับหรือดวงดีก็ไปหนึ่งดาวก็ดีสี่กับหกดาวเนี่ยผมว่าแอบยากไปหน่อยผมยังไม่รู้เลยผมจะได้แค่ไหนนะครับผมเชียร์นะไม่ศูนย์ก็หนึ่งดาวแล้วแต่งบอย่างน้อยควรจะมีนะครับและวันนี้ผม สามหมื่นสี่พัน ที่ผมสะสมมาอดทนจากการไม่เปิดเพิ่มนะครับทั้งชิโร่และโดโรธีนะครับมาถึงวันนี้นะครับสีทองมาพอดีไปเลยครับลุยคุณผู้ชมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับลุย เฮ้ยสองวัน จะได้สักกี่ตัวกันเชียวมันไม่มี mileage ด้วยอะตื่นเต้น มา ครั้งแรกอุ้ยทองเลยเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวหรือมันทองหมดตกใจหมดเลยอ๋อไม่บอกด้วยเหรอหรือดูยังไงวะเนี่ยไม่เคยเปิดอ๋อมันไม่ใช่ตัวเนี่ยอ๋อมันเอาเศษการันตีไปแลกอันนี้ความรู้ใหม่ครับเพิ่งรู้เพิ่งเคยเปิดอ๋อมันจะกลายเป็นเม็ดการันตีแสงแปดสิบเม็ดอ๋อมันคือของแถมแล้วก็ยังมีเศษตัวละครทั้งเกมเลยปะเนี่ยที่อยู่ในตู้ธรรมดานะครับเนี่ยเออก็มีเศษมาให้ห้าสิบหนึ่งเออก็ดีนะครับเก็บสะสมไปฟาร์มตามด่านแล้วก็อาจจะมาอัพดาวได้ด้วยอ๋อเป็นแบบนี้นี่เองนี่ฮะมันจะมีร้านค้า Dark Light อยู่นะครับเก็บ หนึ่งพัน point จะสามารถแลกรับน้องได้ทันทีสต็อกคือสิบตัวนะครับก็คือเปิดครบ หนึ่งพัน มาแลกได้เลยอ๋อคือ Mileage เนี่ยไม่มีแต่ว่าเน้นเก็บตัวเศษ Dark Light นะครับมาแลกน้องตรงนี้นั่นเองผมขอไปดูรายละเอียดนิดนึงนะครับการสรรหาแสงตัวนี้ได้รับซ้ำเป็นแกนหลักอ่ะนี่ไงอัตราการได้รับนะครับเป็นน้อง ศูนย์จุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นตัวเลยอ๋อที่เหลือก็จะมีทุกตัวนั่นแหละที่อยู่ในตู้ธรรมดาเป็นหนึ่งเศษสองเศษห้าเศษสิบเศษทุกตัวเลยนะครับแล้วก็มีสุ่ม Dark Light เอาไปเก็บการันตี หนึ่งพัน เพื่อแลกน้องเป็นตัวได้อ่ะตรงนี้เองนะครับโหมียันสองร้อยเลยเหรอสองร้อยนี่ห้าทีก็ได้หนึ่งตัวแล้วพี่ชายโอ้เพิ่งเคยเห็นการสุ่มแบบนี้เนี่ยเป็นตู้แสงมืดที่เดือดมากนี่มีคำอธิบายการชนะทางพาโทษขาวด้วยนะก็คือชนะทุกสีเลยสี่สีเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแถมยังถึกขึ้นจากสี่สีนะครับทั้งแดงน้ำเงินเขียวแล้วก็มืดด้วยนะครับอ่ะถึกขึ้นสิบตีแรงขึ้นสิบนั่นเองก็คือจะไม่เกิดเอฟเฟกต์ก็ต่อเมื่อตีแสงด้วยกันนะว่างั้นเถอะนะครับที่เหลือคือได้หมดถ้าสดชื่นนะครับ passive คุ้มโคตรไปสุ่มต่ออยากออกเป็นตัวว่ะเออคือใจผมขอหนึ่งดาวก็โอเคแล้วนะครับจะได้สักตัวไหมเนี่ยชิงตกใจหมดเลยมาถึงมันเป็นเม็ดทองเนี่ยสะดุ้งเฮือกมาครับครั้งที่สองปึ๊บอืมถ้าไม่มี cutscene ตัวนี้ <laughs> คือไม่ได้ใช่ไหมอ่ะร้อยสามสามนะครับครั้งแรกแปดสิบครั้งสองร้อยสามสามสองครั้งผมมีสองร้อยเฮ้ยสิบครั้งผมก็น่าจะมี หนึ่งพัน แล้วป่ะหนึ่งตัวอ่ะเศษมีสิบมีสองมีหนึ่งว่ากันไปนะครับจังหวะนี้ไอตัวเศษตัวละครสีทองนี่ผมไม่สนใจละแล้วถ้าเกิดเป็นตัวเป็นตัวมันจะมีเม็ดอะไรที่แตกต่างจากเม็ดพวกนี้ป่ะเออนี่เป็นเม็ดเดิมนี่ได้เก้าสิบแปดนะครับเออตอนนี้ผมอยู่ประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ นะเออเฉลี่ยร้อยนึงแล้วกันนะครับเฉลี่ยก็ตกอันละสิบประมาณนี้นะครับสิบอันก็หนึ่งร้อยเศษ Dark Light นะฮะบึ้มเฮ้ยอันนี้มันช้าๆป่ะโอ้โหไม่ใช่ว่ะปึ๊บหุยร้อยเจ็ดแปดอุ้ยนี่อย่างเยอะเออมาเวเก็บการันตีแล้วกันจังหวะนี้สี่ร้อยแปดสิบเก้าแล้วครับเอาละครึ่งทางแล้ว <laughs> โอ้ตัวเตอเหมือนจะไม่รู้ได้ไหมแต่เน้นเก็บเศษเอาละกันสองตัวก็ยังดีนะครับขอหนึ่งดาวชิงบึ้มเก้าสิบสามอ่ะประมาณร้อยหนึ่งก็ยังดีขอไม่แปดสิบอ่ะเอออันแรกนี่คือดูน้อยไปเลยนะครับบึ้มเท่าไหร่แล้วอะลืมโบ๊ะน่าจะห้าหรือหกป่ะ ชึบ ปิ้ง ไม่มี cutscene อีกแล้วอ่ะร้อยสิบหกเออถ้า over ร้อยค่อยดีหน่อยนะครับผมมี สามพันสี่ร้อย ผมเปิดไปอ่า หมื่นสองพัน ก็คือหกแล้วต่อไปเจ็ด ไม่ได้ดูเศษเลยนะครับอันนี้ผมดูตัวละครเลยนะ เจ็ดนะผมลอง skip ดิอ๋อ skip ได้เลยครับไม่ต้องรอหมุนเจ็ด เฮ้ยหนึ่งร้อยอ่ะค่าเฉลี่ย แปด ไป skip ปึ๊บยังไม่มาว่ะ แปดก็แล้วนะครับไปเก้า อันนี้เก้าป่ะถูกป่ะเนี่ย บึ้ม skip ไม่มี cutscene ออกเป็นตัวเลยเหรอคลิปนี้โอ้โหพี่ชายเฮ้ยผม หนึ่งพัน แล้ว <laughs> เดี๋ยวนะผมมี สามหมื่นสี่พัน ใช่ไหมผมเปิดไปเก้าเออผมเปิดไปเก้านะครับเก้าทีได้น้องฝนแล้วหนึ่งตัวอ่ะไปแลกได้นะครับเดี๋ยวผมขอไปแลกเพื่อเป็นบุญบารมีใน ไอ ดี ก่อนกันแล้วกันนะครับอ่ะจะได้ใจชื้นนะ มาแล้วหนึ่งตัว <laughs> ไหนอะตัวจากการสุ่มเออแต้มแรกสิใช่นะครับโอเค เรียบร้อยได้มาแล้วน้องฝน <laughs> เย่ จากการแลกการันตีไปต่อยังเหลืออีกแปดทีครับ ผมเปิดได้สิบเจ็ดรอบใช่ไหมเออเฮ้ยถ้าแปดนี่เผลอๆหาอีกสิบนี่อาจจะได้อีกหนึ่งตัวก็เป็นได้นะ ชิง ให้มันออกมาเป็นตัวเลยไม่ได้เหรอวะ อุ้ยร้อยสามสามเฮ้ยน่าสนใจอยู่อีกเจ็ดครับอีกเจ็ด นี่หมดตัวเลยนะกะว่าจะทำโดโรธีหกดาวเพราะน้องน่ารักมาก แต่เจอน้องฝนทีเดียวอ๋ออีเลยโอ้เจ็ดสิบแปดทำไมนี่น้อยจัง เออขอยี่สิบได้ไหมหรือผมเคยได้ยี่สิบมาแล้ววะ ชิงเก้าสิบห้าเฮ้ยมันต่ำร้อยหมดเลยอ่ะ มันต่ำร้อยหมดเลย ชิง ไหนเป็นตัวไม่มีเลยเหรอร้อยสามห้า เฮ้ยครึ่งทางแล้วว่ะสี่ร้อยแต่ได้สี่ทีเองอ่ะ สี่ทีต้องได้แบบร้อยห้าสิบอะไรเงี้ยไม่น่าได้ถึงมั้ง ชิงอันนี้เริ่มไม่คาดหวังตัวแล้วร้อยสามสิบเฮ้ยเนี่ยมันครึ่งทางแล้วจะได้สองตัวแล้วนี่ ชิง ออกเป็นตัวเฮ้อ จะได้แบบเห็นกันทั่วหน้าหนึ่งร้อย ได้อีกสองทีจะหมดแล้วว่ะ ชิง ต้องไปเพิ่มต้องไปเพิ่มแล้ว เจ็ดสิบโอ้ดันน้อยอีกสิบสุดท้ายมันออกสองร้อยห้าสิบเศษได้ไหม <laughs> เอ้ย หนึ่งตัวดิวะโอ้ไม่มาเลยอุ้ยร้อยห้าสิบได้เยอะอยู่ ขาดร้อยเดียวอะแต่เม็ดผมหมดแล้วอะงั้นผมเอาไอ้ไอ้นี่เปิดได้ไหมไอ้เออเนี่ยสามพันหกเนี่ย เพื่อซื้อสองร้อยนะครับปกติใช้พันแปดไงพันแปดพอมันคูณสองเบิ้ลเข้าไปคือเดือดจัดเลยนะ อ่ะจุ่มนี้ขอให้มันได้การันตีก็แล้วกัน ไม่หวังตัวแล้วเออ ตลกมัน <laughs> ไอ้บ้าเอ้ยนี่โคตรคอนเทนต์เลยคืออะไรอันนี้กวนเหรอ โอ้โหอ่ะหนึ่งก็หนึ่งวะ ได้เหรอวะแบบเนี้ย บ้า เหมือนฮาเหมือนแบบฮ่าฉันไม่ให้แกง่ายๆหรอกนะเออจบ <laughs> เพื่อโอ้ยบาดเจ็บสาหัสมากครับแต่ไม่เป็นไรผมมีน้องฝนหนึ่งดาวผมพอใจแล้ว อ้ายสองตัว ต้องทำยังไงเราถึงจะแลกครบสิบตัวได้อะดูดิ นี่ฮะเหลืออีกแปดตัวนะครับเพราะว่าหนึ่งตัวเนี่ยมันใช้สอง สี่ หก เจ็ด แปด เก้า สิบเออพอดีสิบตัวเป๊ะเลยว่ะถ้าเกิดจะเอาหกดาวเต็มนะครับเอาแบบวนลูป ulti คือเล่นอยู่คนเดียวแล้วอะน้องฝนอ่านี่ไงพี่รุนนำโชคโอเคได้ตัวใหม่ไปปั้นแล้วแล้วก็ เพิ่มดาวนี่ฉากเพิ่มดาวเต็มๆมาแล้วผมขอแอบอ่านนิดนึงนะว่ามีอะไรเก่งขึ้นอีกไหมนะครับนอกจากดาวที่เพิ่ม สี่อันนี้มีแล้วโอเคก็เหมือนเดิมครับก็คือเป็นหนึ่ง สี่ หกตามที่ตัว by Effect เขียนไว้อะผมก็ปลดหนึ่งดาวไปเลยแล้วกันนะครับเย่ เรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวไว้คลิปหน้าผมมา test ให้ดูอีกทีเดี๋ยวขออนุญาตไปทำของบิวของใส่น้องให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเอา stat มาอวดแล้วก็ไปลองใช้งานจริงกันว่าน้องโหดแค่ไหนนะครับวันนี้ให้มาดูดวงผมก่อนนะครับว่าผมไม่ออกเป็นตัวเป็นๆเลยขอให้ทุกคนโชคดีนะครับวันนี้ผมไม่ออกแต่มันจะไปออกที่ทุกคนแน่นอนเย้ยขออนุญาตส่งต่อ buff กาชาให้เพื่อนๆเลยกันแล้วกันนะครับกรุณาเปิดเป็นตัวได้แทนผมนะทุกคนใครได้กี่ตัวก็มาอวดกันได้นะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนกับเกม Cat Fantasy ดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับแล้วมาสนุกด้วยกันนะครับ add เพื่อนมาได้นะผมอยู่เซิร์ฟเวอร์สองนะครับวันนี้ลาไปแล้วเจอใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย